สวัสดีค่ะ พบกับต๊อกแต๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้ต๊อกแต๊กสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะเร็วอาโยกเร็วโยกเร็วเร็วเห็นไหมแม่โยกอยู่ เร็วเร็ว เอ๊ะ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 ดูก็โยกนะคะค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาไปดู โฮมสเตย์ของเรานะคะค่ะโฮมสเตย์ของเราก็จะเป็นโฮมสเตย์บ้านๆนะคะ แบบชาวบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ประตูเข้าไปนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องเป็นห้องนะคะ นี่ก็จะเป็นชั้นบนนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็น ครัวนะคะ ท่านใดที่มาพักก็สามารถซื้ออาหารเข้ามาทำกับข้าวได้นะคะ เราจะมีครัวไว้ให้ อันนี้ก็จะเป็นห้องนะคะ มีห้องสำหรับสองคนค่ะ ก็จะมีเตียง มี หมอน มีผ้าห่ม มีมุ้งให้นะคะ เดี๋ยวก็จะกางมุ้งให้ มีพัดลมนะคะ นี่ห้อง อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงเหมือนกันค่ะ จะเป็นเตียง เป็นที่นอน หมอนมุ้งนะคะ อันนี้ เมื่อกี้ก็จะเป็นห้องสำหรับสองคนนะคะ อันนี้จะเป็นห้องใหญ่ นะคะ ห้องใหญ่ นี่ สำหรับห้าคนนะคะ สำหรับใครมาที่มาแบบเป็นกลุ่มเพื่อนๆก็มานอนห้องใหญ่แบบนี้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ปูที่นอนไว้สำหรับรับแขกพรุ่งนี้นะคะ นี่ ห้องใหญ่ ห้าคนค่ะ ห้าเตียง มีพัดลมให้ อันนี้ก็จะเป็นข้างนอกไว้นั่งเล่นได้นะคะ อันนี้ อันนี้ก็ห้องเมื่อกี้ที่เข้าเดินเมื่อกี้ ค่ะ เป็นเตียงสองเตียงสำหรับ นอนสองคนนะคะ ข้างบนก็เหมือนกันค่ะ นี่ก็จะเป็นฝั่งห้องครัว ห้องครัวไว้ทำกับข้าวนะคะ นี่จะเป็นห้องน้ำ เดินออกมาข้างนอกบ้านนะคะ ก็จะเจอ ต๊อกแต๊ก <laughs> ต๊อกแต๊กอยู่ข้างนอกนะคะ บ้านของต๊อกแต๊กก็จะอยู่หน้าบ้านหลังนี้เลยค่ะ หน้าบ้านโฮมสเตย์ เปิดประตูออกไปก็จะเจอต๊อกแต๊ก ท่านใด อยากจะมาพักก็ มาได้นะคะ ติดต่อมาได้ นี่ เราก็จะนั่งดูต๊อกแต๊ก ยืนกินหญ้านะคะ ตรงนี้ได้ เดินออกมาก็จะเจอต๊อกแต๊กเลย ต๊อกแต๊กกับแม่แบงค์ พี่วันดี แต่ตอนนี้พี่วันดีไม่อยู่นะคะ พี่วันดียังไปงานช้างอยู่ เดี๋ยวพี่วันดีมา เดี๋ยวต๊อกแต๊กเต้นให้ดู ต๊อกแต๊กอะโยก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 อะโยกเร็วโยกอะโยกโยกโยก ดูดูเขาโยกกัน อุ้ย ขี้ดื้อ อะโยก อืม สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต๊อกแต๊กสวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ จริงๆ ต๊อกแต๊ก ต๊อกแต๊กจ๋า ต๊อกแต๊กจ๋า ต๊อกแต๊กขี้ดื้อจ๋า หันตูดให้อีก ดูดูดูถอยตูดมาให้อีก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตีตูดคนก่อนนะ ตีตูดเปี้ย ตีตูดเปี้ย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ต๊อกแต๊กขอบคุณค่ะเร็ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย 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 บายเร็ว บ๊ายบาย